เมนูวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะสำเร็จ
หกสิบห้าค่ะ
อีกสี่สิบห้าคือ
ไม่มั่นใจเลย ไม่มั่นใจเลย
ไม่มั่นใจเลย
ทุกคนเห็นเราทำอาหารแบบนี้เราก็ผิดพลาดนะคะคราวที่แล้วที่เราทำหมูกรอบเราก็ลืมกิน
เออใช่อ่ะมาขนมปัง <laughs> ไม่กินกับหมูกรอบแล้วกินขนมปังแล้วแม่บุ๊กบอกว่าใส่มิ้นท์อ่อนๆพอ
อืมอันนี้โอเคยังโอเคอยู่
อืม
มาค่ะทุกคนหนูชื่อบีไอปี รักนะรักนะรักนะปิงปิง
บีบีอายุเท่าไหร่คะ
หกขวบ
บีบีชอบเลขอะไรคะให้หวยหน่อย
หกเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้า
เลขที่บีบีอยากให้วันนี้ <laughs> บีบีอยากมีน้องไหม
อยากมี
แม่บุ๊กได้ยินยังบีบีอยากมีน้อง ตอนนี้น้องบีบีก็อายุสองขวบกับเก้าเดือนแล้วเย้ ยิ่งโตยิ่งซนทุกคน
สองแปด
อ้าวอ้าว สองขวบแปดเดือนทุกคนเป็นพ่อที่จำวันเกิดลูกผิดนะฮะช่วงนี้น้องบีบีคือแบบพัฒนาการเขาจะแบบเริ่มพูดได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็ซนมากๆด้วยทุกคนใครที่ติดตาม ไอ จี เฮียและดู story ของเฮียนะฮะจะรู้เลยว่าน้องบีบีเนี่ยวันๆเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะเพราะเฮียถ่ายบีบีลงทั้งวันเลยใน
ไม่เยอะเลย
story ฮะมาถึงเมนูในวันนี้ที่เราจะทำนะฮะต้องบอกทุกคนว่ามียูทูบเบอร์หลายช่องใช่ไหมอะมะ
ใช่ค่ะ
ทำไก่ทอดช็อคมิ้นท์
ใช่
แล้วเราคิดว่าแบบช็อกมิ้นท์มันเป็นของหวานนะทุกคนมันจะกินกับไก่ทอดได้เหรอมันจะกินของคาวได้เหรอแบบรสชาติจะเป็นไงแต่เขาจะไม่ทำไก่ทอดนะทุกคนเขาจะแหวกแนวนิดนึงเขาจะทำอะไร
หมูกรอบค่ะ
เมนูที่เราทำวันนี้นั่นคือหมูกรอบเคลือบช็อกมิ้นท์เคลือบมาม่าคาโบนาร่าด้วย นี่ฮะวัตถุดิบก็ตามนี้เลยนะทุกคนและอันนี้คือเป็น
ไวท์ช็อกโกแลตค่ะ
white choc ทุกคนคืออร่อยมากมันเป็นช็อกโกแลตแบบยี่ห้อนี้เลยอันนี้เลยฮะแล้วจะบอกว่าบ้านเราวันนี้ถ่ายพร้อมกันสามช่องนะทุกคนแล้วก็บิวก็ทำช็อกมิ้นท์เหมือนกันแต่เป็นเมนูมังใช่ไหมมังสวิรัติไม่มีเนื้อสัตว์อย่างแรกเราจะทำอะไรก่อนมามะ
อืม ใช่ หมักหมูกรอบค่ะใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเอาไปต้มก่อน
ใช่ให้มันมีรสชาติแล้วก็มีกลิ่นหอมๆนิดนึงก็ใส่แค่นิดเดียวนะคะวันนี้เราใช้สามเกลืออันนี้นะคะคือแบบสะดวกมากทุกคนเป็นรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยที่เขาโขลกมาแล้วเราใช้แค่นิดเดียวนะคะ
แล้วก็ ใส่ อ่า หมูกรอบช็อกมิ้นท์แล้ววันนี้ใส่เสื้อมาต้อนรับกับตรีมช็อกมิ้นท์เลยนะฮะทา
แค่ทาบางๆนะคะ
ให้มันมีกลิ่นโอ้ตรงนี้กลิ่นหอมมากเลยมะ
ใช่ให้มันมีกลิ่นแบบไม่ให้มันมีกลิ่นเหม็น
หืม ข้างหลังด้วย จะบอกว่าไอ้สามเกลอเนี่ยใส่กับอะไรก็อร่อย แล้ววันนี้ทุกคนเราทำมาม่าคาโบนาร่าช็อกมิ้นท์ด้วย เมนูวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะสำเร็จ
ๆหกสิบห้าค่ะ
อีกสี่สิบห้าคือ
ไม่มั่นใจเลยไม่มั่นใจเลย
ไม่มั่นใจเลย หมูกรอบช็อกมิ้นท์มันจะเป็นยังไงวะทุกคน อ่ะทิ่มไปค่ะเอาให้แบบพรุนเลยนะทุกคนทิ่มไปแล้วก็ดึงขนหมูออกไป
เอาชิ้นประมาณไหน
ชิ้นประมาณไหนดีมาว่าชิ้นประมาณไหน
ชิ้นนี้เนาะ ชิ้นประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ทุกคนเห็นเราทำอาหารแบบนี้เราก็ผิดพลาดนะคะคราวที่แล้วที่เราทำหมูกรอบเราก็ลืมกิน
เออใช่กันแล้วแบบทิ่มเสร็จปุ๊บเข้าไปในหม้อทอดเลย เสร็จแล้วก็ทาน้ำส้มสายชูครับทุกคน แล้วก็โรยเกลือเล็กน้อยฮะนี่ ทุกคนเดี๋ยววันนี้มาดูหมูกรอบสูตรแม่บุ๊กกันนะฮะ โอ้โห มาสุดยอดอ่ะเก่งมากครับหมูกรอบสวยอ่ะ
จริงๆเมื่อกี้ขับรถไปพระรามสองมา
ไปซื้อหมูกรอบมาไม่ใช่แล้วเดี๋ยวมาดูอีกหม้อหนึ่งฮะว่าหม้อนี้เป็นไงบ้าง โอ้โห สองหม้อสวยหมดเลยเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปทำอะไรกันฮะ
ทำซอสค่ะ
ไปทำซอสช็อกโกมิ้นท์นะทุกคนส่วนด้านหลังเรานี่คือช่องโบกัญญารัตน์ทุกคนกำลังถ่ายอยู่นะฮะติดตามได้นะครับเมนูนี้ชื่อว่าเมนู
หอยปูปลาสารพัดนึก
กุ้งหอยปูปลาสารพัดนึก
ดีอยู่นะ
ก่อนที่แม่บุ๊กจะทำ white choc เนี่ยยังเห็นโทรคุยกับใครไม่รู้ประมาณครึ่งชั่วโมงเขาโทรไปปรึกษาคนทำคนทำขนมหวานแบบมืออาชีพเลยนะทุกคน
คือวิธีเรียกเหมือนแบบเบรนมารีอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนเรียนมาเพื่อนบอก
ข้างล่างนี่คือต้มน้ำไว้นะทุกคนแล้วข้างบนนี่ก็คือ
น้ำร้อนใช่ค่ะ เราจะใช้แค่ความร้อนที่แบบเหมือนเป็นไอร้อนนะคะ เราจะ warm ช็อกโกแลตลงไปเลยนะคะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ
เห็นไหมคะเริ่มละลายแล้วเห็นไหมคะ
แล้วทำยังไงต่อคะอุ้ยมาม่านี่คือไม่โดนไฟเลยนะ
แต่ว่าหม้อตัวนี้คือร้อนมากเลยนะคะ
หลังจากนั้นเราก็จะใช้เนยละลายนะ
ใช้เนยละลายนะคะ
อันนี้เป็นเนยไปเข้าไมโครเวฟมาสามสิบวินะทุกคน
ใช่ค่ะหลังจากนั้นจะใส่เนยละลายลงไปนะคะ
ค่ะ ควันขโมงนิดนึงทุกคนแล้วก็คนให้เข้ากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแค่นั้นค่ะ
เอาแล้วทุกคนเคี่ยวให้ได้ที่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้มันนวลๆเลยนะทุกคนให้เนื้อมันเนียนอ่ะหลังจากนั้นก็
ใส่สีค่ะสีเขียวกับสีฟ้าผสมกันค่ะ
โอเค
เริ่มจากสีเขียวกันนะคะ
จ้า
ใส่สองหยดนะคะ
สองหยดนะ โอ้หม้อขนาดนี้ใส่สีแค่นี้มันจะสีมันจะเปลี่ยนเหรอคะ
เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะที่รัก ไม่ได้เราก็เพิ่มใหม่
นี่ก็เป็นครั้งแรกของแม่บุ๊กนะทุกคนเขาก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะ จนได้สีที่เราต้องการนะ
ใช่ค่ะ
เรื่องสีไม่เป็นไรแต่เรื่องรสชาติขอให้ออกมาโอเคพอหลังจากนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้วันนี้ก็คือกลิ่นมิ้นท์
ใช่ค่ะ
อันนี้ขวดกี่บาทอะมามะ
เจ็ดสิบกว่าบาท
นี่ใส่กลิ่นมิ้นท์ลงไป แค่นี้เหรอคะ
ลองดูก่อนค่ะค่อยๆ
ได้ อ่ะมาขนมปัง <laughs> ไม่กินกับหมูกรอบแล้วกินขนมปังแล้วเปลี่ยนได้ไหมทุกคนเปลี่ยนกระทันหันได้ไหมจากหมูกรอบเป็นขนมปังทาช็อกมิ้นท์ได้ไหม ตายไปเลยทีเดียว กินขนมปังอ่ะคือได้ทุกคนแต่หมูกรอบต้องลองทุกอย่างตอนนี้เสร็จเรียบร้อยฮะทั้งหมูกรอบทั้งช็อกมิ้นท์นะทุกคนแล้วก็มาม่าคาโบนาร่ามิ้นท์ด้วยนะครับเดี๋ยวขอไปจัดจานก่อนแล้วกันนะครับไปะ
If I was your girlfriend, oh, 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 I'm just saying, if I was your girlfriend. Sometimes you think about all the ways I'm making you smile.
อยากจะบอกทุกคนว่าทำคลิปตั้งแต่บ่ายสองครึ่งทำพร้อมกันสามช่องเลยทำมาตีคู่กันมาเลยเสร็จปุ๊บเสร็จไปหนึ่งช่องช่องบิวเสร็จไปหนึ่งช่องช่องโบสุดท้ายเราเสร็จตอนสองทุ่มครับ
ทำอะไรวะ
เลี้ยงลูกไปด้วยทำไปด้วยแม่บุ๊กนี่ใช้ความอดทนสูงมากกว่าจะออกมาเป็นหมูกรอบเคลือบช็อคมิ้นท์นะฮะ
ไม่ใช่เพราะว่า
เสียงปรบมือต้อนรับแม่บุ๊กครับผม
สิบห้านาทีพักชั่วโมงหนึ่ง
อ่ะ
แล้วก็ต่ออีก
เออจริงๆทำแล้วก็พักทำแล้วก็พักทำเรื่อยๆทุกคนเมื่อยก็หยุดนี่ทุกคนเป็นช็อกมิ้นท์เอาไว้จุ่มบอกไว้เลยนะพุ่งก็คือพุ่งอร่อยคืออร่อยแค่นั้นเองแต่โบกินอะไร
ราเมง
ราเมงไม่ได้เกี่ยวกับช็อกมิ้นท์นะทุกคนโบมันหิวข้าวนะแล้วโบบอกว่าจะกินหมูกรอบเฮียให้โบชิมคนแรก
ชิมมาม่าก่อนดีกว่าไหมคะ
บ้าอยากให้โบชิมดู
เฮ้ยมาม่าก็มิ้นท์เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่มาม่าช็อกมิ้นท์เหมือนกัน
คาโบนาร่ามิ้นท์ค่ะ
แต่กลิ่นมิ้นท์จะเบาบางกว่าอันนี้เฮียอยากให้โบชิมลองดูลองดู อืมถ่าย TikTok ไปด้วย บรรยายหน่อยว่ามันเป็นยังไง
แต่ช่องเนี้ยยังดีกว่าช่องแจ้นะ
ทำไมช่องแจ้คือยังไง
คือช่องแจ้อะช่องแจ้มันจะแบบเป็นมิ้นท์แบบยาสีฟันเลยช่องเนี้ยมันจะออกไปเป็นทางนมอะ
อ่านมนม
มีความหวานหวาน
นมนมแล้วก็มีกลิ่นน้อยๆ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต อ่า
คือถ้าเป็นหมูกรอบอย่างเดียวมันอร่อยไงแต่พอมันมีอันเนี้ยมันแล้วแต่คนชอบสำหรับโบเป็นคนที่กินของคาวคู่ของหวานไม่ได้เลย
และ อ่า เพราะอะไร
มันต้องแยก
เพราะฉะนั้นคือมิ้นท์คือมิ้นท์หมูกรอบคือหมูกรอบเพราะฉะนั้นเอาหมูกรอบไปล้างป่ะเอาหมูกรอบไป
ใช่ ใช่ อย่างเฮียอย่างเงี้ย บุ๊กคือบุ๊ก
บุ๊กคือบุ๊ก
กิฟคือกิฟ
กิฟคือกิฟต้องแยกกัน
ต้องแยกมันมารวมบ้านเดียวกันไม่ได้
ไปแล้วเดียว พูดจนคนก็จะเชื่อแล้วเนี่ย
เนี่ยเขาดูหน้าเฮียเขาก็รู้แล้วว่าปลอมไม่ใช่เจ๊
เป็น <laughs> กินหมูกรอบเคลือบช็อกมิ้นท์ดู
อ่ะ เฮียกินแล้วเป็นไง
อืมเราชอบนะอร่อย
พี่บุ๊กชอบเหรอ
หวานค่ะ
เฮียแปลกวะรู้สึกไง
ตอนกัดเข้าไปอ่ะคือของหวานแต่พอเคี้ยวโดนตัวหมูมันเริ่ม
อืม คือของคาว
มันเริ่มมือเป็นของคาวแล้ว
แล้วน้ำมันเนี่ย
เริ่มแตกเยอะ
และนี่เป็นเส้นคาโบนาร่ามิ้นท์
เคลือบมิ้นท์
เหมือนเส้นในนี่เลยว่ะชิเมโจไดอะ
อ่ะลองกินดูทุกคนนี่
โอ้โหกลิ่นมิ้นท์แรงมาก
ลองดูหมามะ
เฮ้ย แต่อันนี้ดี
แม่บุ๊กบอกว่าใส่มิ้นท์อ่อนๆพอ
อืมอันนี้โอเคยังโอเคอยู่
อืมมาม่าอร่อย
อืม
คือดีเลยอันเนี้ย
แต่ว่ารู้สึกซ่าๆหน่อยนะ
อืม เก่งอ่ะ ขอชมหน่อย
อันนี้รู้สึกซ่าๆนะเหมือนคนที่แปรงฟันแล้วมากินแหละ
เอาทำอะไร
แล้วแต่เซตออก
อ๋อเอาหมูกรอบไปเช็ดช็อกมิ้นท์ออกโบอ่ะพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> คือทำแล้วเหนื่อยทุกคนเคยไหม
ทุกคนคลิปนี้เกือบจะไม่ได้ออกแล้วนะเราถอดใจว่าแบบมันกินไม่ได้อะป๊าป๊าเลิกทำเถอะ
จริงๆ คือแบบนั่งแบบเฮ้ยเอาออกเหรอ ไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ย
เอาออกคืออะไรวะ
ฮะ
ไม่ทำต่อแล้ว
จะไม่ทำต่อแล้วพูดจริงๆ
ฮะ
จริงเมื่อกี้จะไม่เอาแล้ว
ตอนจะจัดจานจะไม่เอาแล้วบอกให้เลิกทำเหอะ
ไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ไม่รู้อะไร
คือไม่รู้มันจะเออมันมันจะเป็นยังไงอะแต่สุดท้าย
ไม่คือคือไอ้ทำออกมามันได้แต่ไอ้ตอนกินเนี่ยมันกินได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ใช่ไงความคิดอะ
กินได้ฉันชอบนะอร่อย
อร่อยสุดท้ายแล้วอร่อยทุกคนนี่
แต่ถามว่าอร่อยไหมก็ถือว่าถ้าคนที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรแบบโบเนี่ยถือว่าอร่อยเลยนะ
อืม
แต่โบมันคือเป็นพิเศษคือเป็นคนที่เอามารวมกันไม่ได้
อืมมันก็แยกของหวานของคาว
ใช่ใช่ใช่
อืมปักกินได้ บะ
อันนี้อร่อยบะหมี่อร่อย
บะหมี่คาโบนาร่าช็อกมิ้นท์อร่อยมากทุกคนอร่อยเลย อืมใช้ได้อ่ะอ่ามาม่าไม่กินแล้ว
กิน
มันเหนื่อยอะกินอะไรไม่ลงก็
มาชอบครีมอ่ะใช่
ตอนโบทำก็เหมือนกันต้องลากเฮียมากินถามว่าเราแบบ เราอยากกินไหมตอนทำเราอยากไม่เป็นไร
อืม
แล้วไปปิ้งขนมปังก่อน
เฮียฟังอยู่โบเฮียฟังอยู่เฮียฟังอยู่พูดต่ออ่ะ
ตอนก่อนทำอ่ะมันอร่อยมันอยากกินเว้ย
อ่า
แต่พอทำเสร็จแล้วอ่ะมันเหนื่อย
อืม
มันไม่ไหว
แต่พอมีคนมากินของที่เราทำแล้วมันรู้สึกโอเคนะ
มันใช่
ใคร
บุ๊กบุ๊กอยากให้คนกินเนี่ย
อ่า
นะ
โบไม่ใช่คนด้วย
แล้วโบเป็นอะไร
มันเป็นนางฟ้ามันเป็นนางฟ้า
Yeah เพราะเธอคือนางฟ้าที่แสนดี
อยากร้องเพลงแล้วน่ะ
อืมไม่ได้ไปร้องเพลง
ทุกคนต้องสังเกตเวลาเฮียได้ร้องเพลงเฮียจะจริงจังกับการร้องเพลงมากเพราะทุกเม็ด
อันนี้ปาพูดตรงๆเลยว่าปาชอบ
ที่ทำเสร็จแล้วก็บอกว่าป้าป้าชิมหน่อยป้าทำหน้าไงนะ เฮ้ยไม่เอา
คือไม่กล้ากินอ่ะไม่รู้ว่าจะเอา
แล้วกินแล้วอร่อยไหม
ตอนนี้อร่อยแล้ว
สุดยอด
อืม
เฮียสุดยอดมากเลยป่ะ
อืม
สุดยอดแต่หมูกรอบโคตรอร่อยเลยพี่บุ๊ก
อืมอร่อยมาก
หมูกรอบอร่อยมากอ่ะ
เอาไปเช็ดอ่ะ
อร่อยจนโมโหว่าทำไมถึงก็ต้องเอาไอตัวครีมไปแทรกตรงเนี้ยมันจะเช็ดไม่ออก
อันนี้คืออะไรเอามาตั้งสวยๆนะทุกคน
เดี๋ยวไปเช็ดให้โบ
เดี๋ยวไปเช็ดแล้วให้โบกินตอนแรกตัดสินใจคือไม่ทำนะคลิปเนี้ยจนบิวเนี่ยมาพูดเมื่อวานบอกทำกันไหมทำกันไหมคิดไปคิดมาอ่าทำก็ได้อ่ะ
จากโบที่คิดว่าทำแน่ๆ
ไม่ทำ
พอมากินแล้วไม่ทำแล้ว
ลองทำดูดิ
ไม่เอา
โบลองทำแล้วดูแม่กับลุงน้อยเขาจะทำยังไง
เออทำไป
เออ
บังคับดูอะไรเงี้ยมากินสิ
ดิเดี๋ยวเออ ต้องบังคับให้กินลุงน้อยต้องกิน
ลุงน้อย ลุงน้อยคือแบบเห็นภาพแหละ
บังคับลุงน้อยนี่คิดแผน
ไม่ลุงน้อยยังพอกินเพราะเขาแบบไอ้นี่ไม่ออกมาแต่แม่
ม้าโมโหแน่ๆ
ใช่
อะไรของ
อือหือตัวมาม่าเนี่ยเวลากัดเข้าไปมันกลิ่นมิ้นขึ้นจมูกก่อนเลยเนี่ยขอกินหน่อยที่มันเป็นยังไงวะไอ้เนี้ย
มันคือสวรรค์นะเฮีย
ขอกินหน่อย
ขอบคุณส่งสวรรค์อะ
เอานี้ออก
เอ๊ะ
เนี่ยเราก็ตั้งขึ้นแทนก่อน
คือข้าวเย็นอะมันต้องเป็นข้าว
มันเป็นอย่างเงี้ย
มันอร่อย
เก็บให้บีบี
มามันคือแบบ หมูกรอบละลายยัง
หมูกรอบอะควรเอามากินกับอีราเมงนี้
ตั้งตั้งแทนได้ป่ะทุกคน
เขาบอกแล้วเฮีย
ไหนดูดิมันอร่อยขนาด
อร่อย
พี่บุ๊ก
นั้นเลยเหรอ
จริงมั้ยกินดูดิ
ไปชิมมาร้านนี้โคตรอร่อยเลย
คือเราไม่ได้ลืมไอ้จานนี้ไปเลยอ่ะแต่จานนี้ก็โอเค
เฮียเอาไปเช็ดให้หน่อยดิ
ไปหาน้ำมาถ้วยหนึ่งไปไปหยิบมาแล้วละลายเดี๋ยวเฮียกินด้วย เป็นไงอร่อยไหมมันคือข้าวเย็นอ่ะ
อืม มันไม่ได้ทุกคนมันไม่
<laughs> ยอมรับแล้วมันไม่ได้
มันอร่อยมันไปด้วยกันไม่ได้
ป้ามันไม่ได้เห็นป้าใครจะกิน
มันอร่อยแต่มันไปด้วยกันไม่ได้ด้วยกันไม่ได้
เฮียกิน
อะไรอะ
เดี๋ยวมาดูกล้อง
ทำไมทำไมทำไม
แตกอ่ะ
ทำไมทำไมโบเหรอ
น้องยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โบเหรอ
มันศอกโดน
อ้าวขอโทษ
ไม่เป็นไร
มาว่าไม่นะป๊าป๊าเวอร์ไป
โบขอโทษนะเฮียโบไม่ได้
อืมเฮีย
ไม่เป็นไรโบไม่เป็นไรเฮียไม่เป็นไรพี่น้องกัน
ตั้งใจ
เดี๋ยวจะกินให้ดูว่ามันกินได้คาโบนาร่าได้เลยหมูกรอบก็ได้แต่มันเหมือนของหวานแค่นั้นเอง
ก็กินไป
อืม
โบแล้วมันจะอร่อยเหรอคะ
โอ้โหมันคือกลิ่นยาสีฟันอะมา
ป๊าดูดิ
ทุกคนอ่ะดูมัน เอาหมูกรอบมาละลายในน้ำอ่ะไหนลองทำดูหน่อยเป็นยังไง ไหนป้าเฮียลองทำดูบ้างสิว่ามันจะเป็นยังไงเอ่ยทุกคนจุ่มน้ำแบบนี้นะ น่าจะทำให้หมดเลยนะละลายให้หมดเลย
มันกินไม่ได้มันทำได้แต่มันกินไม่ได้คนเข้าใจ
มัดเนี่ย ขนมปัง ไม่แต่คนเกาหลีกินแบบอร่อยเลยนะเว้ย
เขาเป็นอย่างนั้นมัน
เขาแบบ
เขาทำเขาอาจจะทำอร่อยก็ได้อะเนี่ยไอเนี่ยโคตรอร่อยเลยนะแต่พอมีกลิ่นมิ้นท์เท่านั้นอะ
คนไม่ชอบก็ไม่ชอบไปเลย
คือโบอะชอบนะถ้าเป็นของหวานอะแต่พอมันเป็นของคาวแล้วมันเหมือนแบบมันไม่ใช่อ่ะ
อืม งงดูสี เปิดโลกทัศน์จากการกินช็อกมิ้นท์ฮะ
ยิ่งกินมันยิ่งไม่ใช่อ่ะทุกคน
อืมมันใช่เฮียบอกให้ใช่ก็คือใช่
มันไม่มีใคร ไม่มีใครว่าเฮีย
มันต้องใช่
เฮียตลกว่ะเฮียพยายามฮึด energy แต่โบอะนับถือเฮียจริงนะ
มีขนมปังละอ่ะจุ่มนี่ฮะทุกคน นี่
อ่ะโบลองชิมดูถ้าเป็นกับขนมปังมั่ง
อ่ะลองดูก่อนลองดูก่อนขนมปังมันได้ไหม
อร่อย
ลองคิด feeling ก่อน
อร่อยมาก
ว่าเป็นยังไง
อร่อย
ลองกินดูค่ะ
อร่อยมาก อร่อยมากๆอืม
โห ต้องอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะทุกคนกินคาวเสร็จแล้วต้องกินหวาน
อร่อยมากอ่ะ อืมมันต้องกินกับของหวานอ่ะ
อือหือมันเป็นช็อกโกแลตเลยอ่ะ
อืมมันเป็น white chocolate เลยอ่ะเฮียกูอยากกินหมูกรอบเฮียทำให้หน่อยดิ
นี่ไงล้างเลย
เอาไหมเดี๋ยวล้างให้แล้วหั่นให้
ทำให้หน่อยดิ
ทุกคนแบบนี้ก็คือ
เสียดาย
เสียดายเอาหมูกรอบมาล้างมิ้นท์ก่อน ทุกคนสำหรับเมนูแบบว่าใครที่คิดกำลังจะทำไก่เคลือบมิ้นท์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับมิ้นท์ที่เป็นอาหารคาวแล้วเป็นผสมกับมิ้นท์เนี่ยให้ลองกินดูก่อน <laughs> ให้ลองทำซอสมิ้นท์ขึ้นมาแล้วกินดูก่อนว่าตัวเองชอบไหม ถ้าชอบนะก็ไปกินได้เลยไก่ทอดเคลือบไปเลยสำหรับเฮียนะมาม่าคาโบนาร่าช็อกมิ้นท์เนี่ยถือว่าผ่านเลย ถือว่าโอเคเลยแต่เป็นหมูกรอบอ่ะ ก็โอเคในระดับหนึ่งแต่มันยังมีความรู้สึกว่ามันเป็นของคาวแล้วมันกินของหวานแล้วมันรู้สึกแบบ เนี่ยรู้สึกหน้าแบบเนี้ย อืมแค่นั้นเองลองตัดสินใจดูว่าจะทำตามดีหรือเปล่านะทุกคนนะ
ดูหน้าดิทำปะล่ะ
สำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผม